สวัสดีครับ ในช่วงนี้จะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับ รถติดน้ำมันแพง เดินทางไปไหนค่าครองชีพสูงมากๆครับ วันนี้นะครับ Mercular เอาสกู๊ตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นท็อปจากค่ายยอดนิยมสูงสุดในไทยอย่าง Segway-Ninebot F-Series โดยใน F-Series จะออกมาด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ทั้ง เอฟ ยี่สิบ เอ น้องเล็กสุดวิ่งได้ ยี่สิบ กิโลเมตร เอฟ สามสิบ จะวิ่งได้ สามสิบ โล และ เอฟ สี่สิบ รุ่นนี้เลยครับ วิ่งได้ไกลสุด สี่สิบ กิโลเมตร เป็นรุ่นที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ครับ โดยตัวนี้นะครับเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่สเปคแน่นมากๆครับ และตัวบอดี้แข็งแรงทนทานครับ ใช้อลูมิเนียม รองรับคนตัวหนักได้มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ตัวล้อก็มีขนาด สิบ นิ้วนะครับ ทำให้สามารถขี่ลุยบนพื้นถนนได้มากกว่าสกูตเตอร์ทั่วๆไป ตัวนี้จะไว้ใช้ซื้อของลุยขี่ในเมือง ตั้งค่าหรือวางแผนการเดินทางควบคู่กับแอปพลิเคชันก็สามารถใช้งานได้สบายๆครับ กับราคาค่าตัวตัวนี้ครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับคนที่ซื้อไปนะครับก็ต้องประกอบกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งการประกอบไม่ยากเลย ต้องประกอบด้ามจับเข้ากับด้ามสกูตเตอร์ โดยนำเอามาประกอบกัน และนำประแจที่เขาให้มาครับขันน็อตสี่ตัวหน้าหลัง ประกอบเท่านี้ก็พร้อมใช้งานเลยครับ มาดูภาพรวมและดีไซน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ดูมีความสปอร์ต แข็งแรงดูสมบุกสมบัน โดยบอดี้จะเป็นอลูมิเนียมดำด้าน ที่ทางแบรนด์เคลมไว้เลยว่าใช้เกรดระดับอากาศยาน ตัดด้วยเส้นสายสีส้มบริเวณที่เหยียบ เป็นพื้นยางรอยปุ่ม มีพื้นที่กว้างมาถึง สิบเจ็ด เซนติเมตรครับ และความยาวอยู่ที่ สี่สิบหก เซนติเมตร เพราะอย่างนั้นครับ สามารถยืนทรงตัวได้เต็มเท้า แต่ถ้าจะมีสาวขึ้นมาซ้อนอีกคนก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ตัวล้อที่ให้มาครับขนาด สิบ นิ้ว ตัวยางก็จะเป็นแบบยางนอกยางใน พร้อมเคลือบสารโพลิเมอร์ทำให้ยึดเกาะได้ดี มีความนุ่มนวลครับนอกจากนี้ยังมีระบบเบรกล้อหน้าไฟฟ้าและดิสเบรกจานหลังขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ถือว่าให้มาใหญ่กว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั่วไปอยู่พอสมควรครับ ส่วนการขับขี่มอเตอร์จะเป็นระบบการขับข้างหน้านะครับ ข้างหลังจะไม่มีตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนบริเวณใต้ท้องนะครับ มีความสูงจากพื้นอยู่ราวๆ เก้าจุดสอง เซนติเมตร เพราะงั้นถ้าเกิดต้องขี่เจอพื้นต่างระดับ หรือว่าลูกระนาดก็สามารถลุยผ่านไปได้สบายๆครับ และตัวนี้เขาให้ขาตั้งมาด้วยนะครับ แต่แนะนำว่าควรหาที่จอดล็อกไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าตั้งไว้ที่แจ้งเนี่ยอาจจะโดนลมพัดแล้วก็อาจจะล้มได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าตัวใหญ่มากๆจะขับสกูตเตอร์ตัวนี้ได้ไหมนะครับ ซึ่งตามสเปคก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ถ้าเป็นคนตัวใหญ่หน่อยก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับการพกพาถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ เพียงแค่ปลดล็อกตัวก้าน สอง ชั้น พับลงแล้วก็เอาก้านกระดิ่งเกี่ยวกับตะขอกันสาดด้านหลังก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งน้ำหนักของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กิโลกรัม แต่เมื่อเรายกขึ้นมานะครับ ด้วยความที่มอเตอร์เนี่ยอยู่บริเวณล้อหน้าทำให้การยกมีความ balance นะครับ ยกขนย้ายง่าย ซึ่งลองให้ผู้หญิงยกก็สามารถทำได้ครับ มาดูในส่วนของจอแสดงผลกันนะครับ จะเป็นจอ แอล อี ดี สามารถแสดงผลได้ทั้งความเร็ว โหมดการขับขี่ ฟีเจอร์ที่เราใช้งาน สถานะแบตเตอรี่ และในส่วนของปุ่มคันเร่งนะครับ จะอยู่ที่นิ้วโป้งฝั่งขวา และก้านตัวเบรกจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายคู่กับตัวกระดิ่งนะครับ มาดูการใช้งานขับขี่นะครับ เริ่มกันที่สเปคตัวมอเตอร์ ตัวมอเตอร์ให้กำลังไฟที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยจะมีโหมดการใช้งาน สาม โหมดนะครับ เริ่มจากโหมด Eco เลยจะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่แค่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้จะเป็นโหมดประหยัดนะครับ แล้วก็โหมด D นะครับ หรือโหมด Drive เนี่ยเป็นโหมด Standard สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกโหมดครับ โหมด S ก็คือ Sport นั่นเอง ความเร็วสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าจะได้แรงบิดที่สูง ออกตัวได้ไวมากขึ้น สามารถขึ้นทางชันไม่เกิน ยี่สิบ องศาได้นั่นเองครับ ใครที่ใช้ขึ้นสะพานครับ แนะนำใช้โหมด S จะดีที่สุดครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออน มีความจุอยู่ที่ สิบจุดสอง แอมป์อาวร์ ขับขี่ได้ไกลสูงสุดถึง สี่สิบ กิโลเมตรครับ พร้อมรองรับมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เพราะฉะนั้นครับ จะไปขี่ลุยน้ำลุยฝนก็ผ่านได้สบายๆครับ ในด้านการชาร์จไฟนะครับ สามารถเสียบชาร์จได้ที่ด้านหน้าตัวรถเลย โดยอะแดปเตอร์การชาร์จจะส่งกำลังไฟที่ เจ็ดสิบ วัตต์ ตามสเปคบอกว่าสามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ พร้อมระบบ บี เอ็ม เอส ช่วยป้องกันความร้อนสูงหรือการชาร์จไฟข้ามคืนนะครับ และสำหรับคนที่ใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้มีไฟหน้ามาให้ เป็นไฟ แอล อี ดี คู่กับเลนส์ขยาย สามารถส่องไปได้ไกลถึง สิบสาม เมตรครึ่งเลยครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็จะมี แอล อี ดี แบบกระพริบเวลาเบรก ถ้าเอาไปใช้งานขับขี่ตอนกลางคืนหรือที่แสงน้อยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ในส่วนของการควบคุมนะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็จะมีปุ่มหลักๆหนึ่งปุ่มเลยครับ ซึ่งกดหนึ่งครั้งตอนปิดนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะขึ้น Standby ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดไฟหน้านั่นเอง กดสองครั้งจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ หรือว่ากดค้างไว้หนึ่งวิครึ่งครับ จะเป็นการปิดการใช้งานตัวนี้เลยครับ หรือว่าเรากดคันเร่งแรงไถส่งเนี่ยก็จะเป็นการออกตัวนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังมี Cruise Mode ด้วยครับ เป็นการล็อกความเร็วคงที่ ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นต้องเปิดจากในแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเราเพียงแค่บิดคันเร่งให้คงความเร็วไว้ที่ ห้า วินาที ระบบ Cruise ก็จะทำงานแบบอัตโนมัติครับ และเมื่อจะยกเลิกเพียงแค่แตะเบรกหรือแตะคันเร่งก็จะปิดให้ทันทีครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดฟีเจอร์ในแอปพลิเคชันอีกทีครับ มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นแอป Segway-Ninebot หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นตัวรถให้เราเชื่อมต่อกันพร้อมโชว์สถานะ ระยะทางที่สามารถขับขี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าบอกข้อมูลที่เราควรรู้ทั้งหมดอยู่ในแอปเลยครับ อีกทั้งยังสามารถล็อกกันขโมย บันทึกเส้นทางการเดินทาง ตั้ง Cruise Mode ได้ และโหมด Energy Recover นะครับ ปรับได้ถึง สาม ระดับเลย จะเป็นการเพิ่มแรงหน่วงปั่นกำลังไฟ ให้ชาร์จแบตกลับเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานเจ้า Ninebot ตัวนี้ได้นานมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเราก็ใช้งานขับขี่ในเมืองครับ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันดูครับ
ก็สำหรับการใช้งานจริงในเมืองนะครับ อันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ ด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้สามารถที่จะเอามาขี่ริมถนนเนี่ยได้แบบสบายๆ ไม่มีปัญหาเลย บวกกับมี Cruise Mode นะครับ อันนี้ก็จะช่วยล็อกความเร็วไว้ทำให้ลดอาการเมื่อยมือได้พอสมควรครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ รวมถึงครับในการพกพาเนาะ อย่างเวลาจะยกขึ้นฟุตบาท ขึ้นลิฟต์หรือว่า บี ที เอส ครับ ด้วยน้ำหนักที่มัน balance เนาะ สามารถที่จะยกมือเดียวได้ อันนี้ก็ทำให้พกพาไปไหนไม่มีปัญหาเลยครับ หรือในทางชันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีแรงมากพอนะครับที่จะพาเราขึ้นทางชันได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทางที่ชันมากๆ อันนี้แนะนำว่าให้ลงมาเข็นเองจะดีกว่าครับ นอกจากจะ safe ปลอดภัยกว่า และยังเป็นการถนอมมอเตอร์อีกด้วย และอีกส่วนหนึ่งครับคือรถคันนี้เนี่ยไม่มีโช้คอัพมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปขี่ทางขรุขระครับ อาจจะมีแรงสะเทือนมาถึงมือบ้าง แต่ก็ยังดีครับตรงที่ว่ามันมียางนอกยางในมาให้ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยซับแรงกระแทกได้พอสมควรเลยครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเคเลย
ก็สรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้า ninebot f40 ก็จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าพกพาที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมือง หรือคนที่อยู่คอนโดไม่ห่างกับที่ทำงานมากนะครับ สามารถขับเจ้า เอฟ สี่สิบ เนี่ยไปที่ทำงานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไกลหน่อยก็เอาขึ้น บี ที เอส ก็ได้นะครับ หรือว่าพับเก็บเข้าลิฟต์ก็สามารถทำได้สบายๆครับ แต่ในการขับขี่ก็มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยไม่มีโช้คมาให้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ทดแทนด้วยล้อลมยางขนาด สิบ นิ้ว พอเจอถนนขรุขระก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสกูตเตอร์ตัวจบตัวหนึ่งครับที่ราคาเกือบเกือบ สามหมื่น ครับ ซึ่งใครที่สนใจตัวนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ